อ้าวกำลังวุ่นวายกัน ไปไหนลูกพี่ โอ้ ไป ยิ่งทำมายิ่งรีบทำเที่ยวเลยพี่น้องเด้อนี่นะลูกพี่ มาพี่นะลูกพี่ เออ อืม เออเลยทีนี้ แต่จะไปหลุมเก่าเด้ลูกพี่นั่นน่ะนั่นน่ะโอ้ อืม อืมโอ้สุด โอ้เรียบร้อยเลยลูกพี่เอ้ย ทำไมมันเอียงแท้ลูกพี่ เจ้ากาเทว ยกเฉยเลยพี่น้องเด้อ เต็มคาราเบลเลยเด้อ ไม่ลงลึกแท้ลูกพี่เราจะไม่ล่วงล้อหน้าเจ้าไม่ยกบ่ ของแรงของแรงของแรง อ๋อ ลีลาแกดีนะไม่ต้องห่วงที่ล้อโต อืม มันไม่มีที่ไปนะพี่น้องตรงไหนก็เท่าๆกันไปหมดน่วมไปหมด ตรงไหนก็น่วมตรงไหนก็น่วม ถ้าจะไปเลือกที่เทดีๆมันไม่มีนะมันเหมือนกันไปหมด สวัสดีครับอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง เปิดคลิปมาเจ้า ที่สามเอ็มแกก็จัดให้เลยหนึ่งช็อต ถ้าไม่ลงดำเมื่อกี้มีสิทธิ์นะพี่น้อง มีสิทธิ์ล่วงนะถ้าดำไม่ลง ล้อหน้ามันยกแล้ว อืม อืม ขยันขันแข็งกันเหลือเกินเย็นมานี่ใกล้ได้แก้พ่ออย่างนี้ลูกพี่ แมคโครก็สาวใหญ่เลยเลยนุ่น ถ้าเย็นเย็นมามันก็อากาศมันดีมันก็ พอขับรถดีเลยพี่น้องแต่ตอนกลางวันนี่มันร้อนนะเออจวดแท้ลูกพี่ ทำทางเขาดีๆหน่อยลูกพี่ ทำทาง เอ ซี เขาดีๆหน่อย มามุมเก่าดีเลยลูกพี่เด้อ มาแปลงเก่าดีๆลูกพี่ที่ที่เดิมนี่ อย่าไปล่องใหม่ได้เจ้าอย่าไปล่องใหม่ได้มันไปไม่ได้ได้ล่องใหม่นะ แกต้องไปตั้งลำไกลๆก่อนนะ เพราะรถแกแรงน้อยต้องอาศัย อาศัยแรงส่งอาศัยแรงผลักหน่อย มา มา ซ้ายหน่อยลูกพี่ซ้ายมันหน่อย เออนั่นแหละไป ไป นี่ นี่ เรียบร้อย แรงแรงแรง <laughs> แจ๋ว เล็กแต่ตัวนะแต่หัวใจกับคนขับไม่ต้องห่วงนะพี่น้อง เหลี่ยมแกดีเหลี่ยมแกดี อืม ไปไปลูกพี่ไปเลยหมดแล้ว เหลี่ยมแกดีนะเจ้า เอฟ ซี นี่ แรงน้อยแต่เหลี่ยมดีนะ ถ้าเป็นมวยก็มีทั้งเข่าทั้งศอกนะพี่น้อง อาวุธครบนี่ อืม ลากยาวเลยพี่ฟอร์ดพี่ฟอร์ดเล่นลากยาวแล้ว อืม เอาไงลูกพี่ อ๋อบาดาลยังไงบาดาลแกอยู่ตรงโน้น มอไซค์เข้ามาไม่ระวังด้วยมอไซค์นี่ ยันล่ายันล่ายันล่าเหยียบเหยียบเหยียบโอ้เหยียบยันล่ายันล่าเหยียบไว้ เหยียบไว้ อืม <laughs> อืม เหยียบเหยียบก็ต้องใช้ท่อบาดาลแกอยู่ตรงนั้น ทำทางเขาขึ้นดีๆหน่อยลูกพี่ตรงนี้นะ เออนี่แหละ ไปไหนลูกพี่ เจซีจะไปไหน เจซีเจ้าอย่าแหกกฎนะเจ้ามาทำไมไม่มาฝั่งนี้ ฝั่งโน้นดินนุ่มๆมันลง ติดด้วยนะนะ อืม เสร็จแน่เจ้า เอฟ ซี เจ้าเจ้าถอยไม่เจ้าเสร็จแน่เลย นานเขาบอกแล้วอย่าไปมุมโน้น <laughs> เขาบอกว่าให้มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งโน้นไว้ใจไม่ได้ อืม พี่มาพี่มาพี่ <laughs> อืม ยกดำไม่ได้นะพี่น้องนะ เลย ยกดำไม่ได้เด้อ อ้าวแกจะยกอยู่มายกก่อน บอกแล้วไม่ฟังเนาะ แกนึกว่าตรงนู้นมันจะไปได้พี่น้องมันไปไม่ได้นี่มันฝั่งนี้วิ่งฝั่งไหนต้องวิ่งฝั่งนู้น มันมันแน่นแค่ทางมันเขาทำทางไปตรงนี้ไอ้ตรงนี้มันลงมาไม่ได้นี่ตรงนี้ มันเป็นถนนไปตรงนู้นมันลอดไปตรงนู้น ถ้าส่งส่งมาจังหวะนี้ได้อยู่นี่นี่นี่แต่นี่มาได้อยู่ตรงนี้ น่านไปได้อยู่ให้ลงดำอยู่ อ่ะมาดูของแรงเรานี่ นี่เหลี่ยมแกนี่แน่นอน เจ้า เก้าเจเจ้าอย่าไปมั่วเด้นี่ตามร่องเพื่อนเข้ามานี่ จะไม่ต้องกลัวกล้องจะมาฝั่งนี้เลยนี่ก็ยืนอยู่ฝั่งไหนจะมาฝั่งนั้นแหละเพื่อนเข้ามาฝั่งนี้ ขึ้นไปได้แล้วเด้อนนเรียบร้อยไม่ต้องดัน อ่ะ ที่สาม เอฟ เอ็ม สาม เอ็ม ไม่ใช่สาม เอ็ม นะ เอฟ เอ็ม จวด จวดลูกพี่ มาฝั่งนี้หน่อยลูกพี่มาฝั่งนี้หน่อย จะไม่เชื่อได้แกเจ้าลุ่มไหนชึก ชึก ยืส พอพอลูกพี่พอ มันมีหลุมหนึ่งมาตรงตรงล้อหน้านี่นี่ตรงนี้มันยังไม่แน่นนี่หลุมตรงนี้ยังไม่แน่น มันมีหลุมหนึ่งอยู่ เอาหยอดที่นี่นะแม่ลูกพี่ อ่า นั่นละ พอไปไหน มันมีหลุมหนึ่งยังไม่แน่นอยู่ตรงนี้ ฟอร์ดก็วุ่นวายเหลือเกินเด้อ นี่ เอาแกไม่อยู่นะแกรอตู เดี๋ยวเราค่อยหลบที่ฟอร์ดก่อน แกจะมาดันตรงนี้แกไม่ดันไม่ได้แกคาผมอยู่นี่เลย กีกาเขาเลือกเกินค่อยนี่เออ เอาไปเลยลูกพี่ ผมว่าจะกลับบ้านแล้วนะพี่น้องแต่กำลังมันเลย เดี๋ยวถ่ายดูสักคลิปหนึ่ง ดินกำลังได้ที่เลย กำลังนุ่มน้ำนุ่มน้ำเลย ได้ได้ระดับแล้วล่ะต้องก็ขึ้นอีกชั้นหนึ่ง เกลี่ยหน้าดินหน่อย เทอัดกองมันอัดได้นะ แต่มันขึ้นชั้นบนมันขึ้นไม่ได้ดินมันไม่แห้ง เทเทก็เทอัดกองอัดกองอะไรนี่นะ พออัดเสร็จขึ้นชั้นสองขึ้นไม่ได้ โอ้คลิปนี้ยาวเลยนะพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะคลิปหน้าเจอกันใหม่ กับออมสินออนทัวร์ เดี๋ยวถ่ายดูเรื่อยๆ สำหรับวันนี้ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ตัว เอฟ ซี มาอีกแล้ว